ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับมวยคู่เอกในรายการศึก one หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับระหว่างตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับกับซุปเปอร์บอนนะครับคู่นี้นี่ก็เคยปะทะฝีมือกันมาแล้วนะครับคราวที่แล้วนี่เป็นทางด้านตะวันฉายชนะนะครับคราวนี้ซุปเปอร์บอนก็เลยได้รับโอกาสนะครับให้มาแก้มือนะครับเอาให้หายสงสัยนะครับก็สรุปเลยนะครับคู่นี้ก็จบสั้นนะครับเป็นทางด้านแชมป์โลกนะครับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชนะน็อกซุปเปอร์บอนเพียงแค่ยกที่สองนะครับสองนับกับอีกหนึ่งน็อกนะครับก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับหมัดนี่เป็นทีเด็ดทีขาดจริงๆนะครับสำหรับไฟนี้ก็คงจะหายสงสัยแล้วนะครับสำหรับแฟนมวยที่ยังคาใจนะครับไฟนี้ตะวันฉายก็ปิดเกมสั้นนะครับชนะแบบเด็ดขาดเลยนะครับไม่ต้องพึ่งคะแนนนะครับโดยการทุบน็อกเพียงแค่ยกที่สองนะครับวันนี้ก็สามารถป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทไว้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับและก็รับเงินโบนัส หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับเขาก็ยังเรียกฟอร์มเก่งนะครับเรียกศรัทธาแฟนมวยกลับคืนมานะครับแล้วก็เรียกความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับหลังจากที่ไฟท์ที่แล้วนะครับเจอกับโจณัฐวุฒินี่ก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับจนตะวันฉายนี่พูดไม่ออกเลยนะครับวันนี้นะครับเขาก็ได้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขานะครับคือเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้นะครับและเขาก็กลับมาเนี่ยเป็นตะวันฉายคนเดิมนะครับที่ฟอร์มร้อนแรงนะครับวันนี้นะครับเราก็ต้องแสดงความยินดีกับตะวันฉายนะครับและก็ให้กำลังใจผู้แพ้อย่างซุปเปอร์บอนนะครับซุปเปอร์บอนเองนะครับก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับก็วันนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับเข็มขัดแชมป์ก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยนะครับทั้งคู่นี่ก็ทำหน้าที่กันแบบชนิดที่ว่าสู้กันได้สนุกนะครับเกมจบนี่อะไรก็จบนะครับตะวันฉายก็เข้าไปขอโทษซุปเปอร์บอนนะครับทางฝั่งซุปเปอร์บอนเองนะครับก็แสดงสปิริตนะครับยินดีกับตะวันฉายนะครับถือว่าทั้งคู่นี่ก็สุดยอดนะครับก็ในอนาคตนะครับเราก็ต้องรอดูนะครับดูว่าทางด้านตะวันฉายจะเจอกับใครนะครับในกติกามวยไทยนะครับหรือในไฟต์ต่อไปนะครับเขาจะข้ามสายไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับวันแถลงข่าวนะครับตะวันฉายเองนะครับก็ได้ประกาศแล้วนะครับว่าจบไฟต์นี้นะครับเขาก็อยากที่จะมีโอกาสนะครับข้ามไปนะครับไปชิงแชมป์โลกนะครับคิกบ็อกซิ่งจากซุปเปอร์บอนนะครับเพราะซุปเปอร์บอนเองนะครับก็ข้ามมาชิงในกติกามวยไทยของเขาหลายครั้งแล้วนะครับเขาก็อยากขอโอกาสจากบอสชาตรีนะครับอันนี้เราก็ต้องรอดูนะครับดูว่าบอสชาตรีจะว่ายังไงนะครับจะมีโอกาสจัดคู่นี้รีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับคู่นี้นะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับเกมจบแล้วนะครับจบสั้นด้วยนะครับก็หลายคนก็คงหายสงสัยนะครับไม่ต้องมีการพึ่งคะแนนอะไรเลยนะครับก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับตะวันฉายนะครับวันนี้ออกหมัดนี่ได้แม่นได้หนักทั้งนั้นนะครับเพราะก่อนหน้านี้นี่เราก็คงเห็นคลิปนะครับว่าตะวันฉายนี่ซ้อมเน้นหมัดเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับเขาเตรียมเพื่อที่จะมาปิดเกมซุปเปอร์บอนอยู่แล้วนะครับในที่สุดนะครับวันนี้เขาก็ทำได้ตามที่เขาวางแผนมานะครับก็ถือว่าแก้เกมมาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับตะวันฉายมีเซอร์ไพรส์เหมือนที่เขา บอกจริงๆนะครับ นี่ก็คือผลการแข่งขันนะครับ คู่เอกในศึก one หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับก็เป็นทางด้านตะวันฉายนะครับชนะน็อกซุปเปอร์บอนนะครับยกที่สองนะครับก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเลยด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพื่อนๆแอดไลน์มาที่ แอท พี วาย สอง สี่ ฝากไว้ด้วยครับ